นู่นกำลังเก็บมะนาวครับ คุณพ่อ เจ้าของสวน ดูครับมะนาวลูก กระท่อมก้านแดงที่ปลูกบนตอกระทุ่มนะครับ อันนี้เป็นหางกั้งนะครับ หางกั้ง หางกั้ง อายุประมาณสี่เดือนครับ ปลูก ปลูกในในตอกระทุ่ม นี่ครับต้นตอต้นตอแม่เขา เขาแตกมาสามกิ่งครับ อันนี้คุณแปลงของคุณพ่อสารนรดีอยู่ที่ อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ อายุสี่เดือน สามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับ นี่ผมเก็บก่อน สุดยอดเลยครับผมวันนี้ แปลงนี้ผมเคยมาทำ ถ่ายทำวิดีโอโคกหนองนาของคุณพ่อสารนรดีนะครับ เมื่อประมาณปีที่ผ่านมาครับ ตอนนี้ผมมาเยี่ยมนะครับตั้มเพชรตองขิงมาเยี่ยม แปลงของคุณพ่อ ตั้มเพชรตองขิงนะครับ ดูครับ เขาจะปลูกบนตอกระทุ่ม ต้นตอเขาจะเป็นตอกระทุ่ม เป็นตอกระทุ่มครับ นี่สูงประมาณหนึ่งเมตร สูงท่วมหัวผมเลยครับผมร้อยหกสิบห้า อันนี้เป็น พัน พันทองหลางนะครับ ปลูกบนตอกระทุ่มเหมือนกันนะครับ ทองหลางปลูกบนตอกระทุ่ม ในสวนนี้จะปลูกเป็นพืชหลายชนิดรวมกันมะม่วง มะม่วงบ้างแล้วก็ฝรั่ง อันนี้อีกต้นนะครับปลูกบนตอกระทุ่ม เอ๊ะต้นนี้ทำไมมาออกเหลืองๆเหรอออกเขียวๆเนี่ย
แต่มันเป็นพันธุ์นี่อย่าง
พันธุ์อะไรเนี่ยครับเนี่ยใคร
ขนาดขุนขนาดนะ ขุนขึ้นนะนะ
มันออกสีนี่งงๆครับ
เดี๋ยวเป็นต้นแก่บอก
ไม่รู้เหมือนกันคุณพ่อเดี๋ยวผมถาม ออกแต่ท้องล้างล่ะแต่ว่า
นี่นี่มันมันมันจะออก
มันออกสีออก
มันจะออก มันมันจะออกดอกนี่ดอกมันผมเด็ด
เอ้ยออกดอกแล้ว
เออ
ผมเด็ดประจำนี่ดอก
แสดงว่ากิ่งเขาเสียบมานี่กิ่งกิ่ง
นี่นี่นี่ออกนี่ดอก
ฮะ
กิ้งแกป่ะ
กิ่งแก่ดอกดอก
อืม
เป็นดอกแล้ว
ออกเหลืองๆเนาะออกเขียวๆ
ทำไมมันมียอดแตกจากตรงนี้ มันใหม่ได้นะมันแตกออก
อืม
คืนคืนลงมาเนี่ย เป็นดอก แสดงว่ากิ่ง
อีกต้นนะครับ
ชอบต้น
ต้นนี้น่าจะประมาณเกือบสองเมตรแล้วนะครับ
ชอบต้นนี้มาก
ต้นนี้เกือบสองเมตรแล้วนะครับ
แม่นต้นไปมันจะสวยมากต้นนี้
ดูนะครับ
จะบดสูงแห้งนะ
นั่นแหละ
ต้นนี้ผมว่า ร้อยสองเมตรกว่าครับนี่
ฟ้า เปิดปุ๊บได้สองงานไหมเนาะ
สองเมตรกว่า
นั่นแหละได้สองงามเลยนะ ผลจนว่าเลยเดี๋ยวผลจนว่าจะแรก จะแรก งัวเขามากัดก่อน
ตัวนี้สองเมตรกว่านะครับ
เออมันก็แตกกันยอดใหม่
มันหน้าหน้าช่วงลักษณะนี้
แตก
มันเราเสียบหน้า
เห็นไหม ดูครับต้นนี้ครับ การดูแลบำรุงรักษาของสวนของคุณพ่อพ่อสานี้ ค่อนข้างที่จะให้ความใส่ใจในการปลูกกระท่อมมากนะครับ ดูครับใบครับผม ใบนี่ฝ่ามือผมนะครับดูครับ
กิ่ง
ใหญ่เท่าฝ่ามือฝ่ามือผม
ยอดนี่ห้าม ไม่ได้ ไอ้ตรงปุ่มเพียงหน่อยมันค้ำได้ง่าย
ดูครับ คุณพ่อมายืนตรงนี้ครับโอ้
นั่นแหละ สวยมากเลยนี่ดูอ่ะ
ดูครับ ตัวนี้สองเมตรปลายเลยนะครับนี่
สองเมตรปลาย
สองเมตรอยู่แล้ว
สองเมตรกว่านะครับ เป็นการปลูก กระท่อมที่อยู่บนตอกระทุ่ม โครงการแรกของจังหวัดสุรินทร์เลยนะครับสวนคุณพ่อสารนรดี
ต้น
ปีหน้าเราก็เก็บขายได้แล้วครับผลผลิตไม่ปีหน้าปลายปลายปีเราก็สามารถ
มาถึงปีหน้าดอกปลายปีก็เก็บ
ส่งส่งโรงงานได้แล้วนะครับโรงงานทองกนกนะครับของคุณหนึ่งครับ
ของคนหนึ่ง
เขา
คุณหนึ่งบริษัททองกนกเอ๊ะตัวนี้มันคือเป็นใบนั่นนะ
อันนี้มันโดนโดนยาปลิวมา
นี่นี่นี่ อ๋อ
ยาจะเข้านู่นก็แตก
โอ้เงานี่ตายเลยวะเนี่ย
อ๋อมันมีดอกอองไข่ปะ
ฮะ บางนี้เน่าวะเนี่ย
นั่นแหละตอที่มันตายนั่นแหละนะมันบมันบตอ
เอาไอ้เอาตอธรรมชาติ
ตอธรรมชาติมาปลูกแทนพี่
นั่นแหละนะ
เอาพอมาเล็ดมาลงแทน
ไง
นั่นแหละให้ว่าให้เป็นส่งมาให้กับสามสิบต้นปลูกเสริมมันครบห้าสิบอ่ะ
มันเหลือกี่ต้นเนี่ยคุณเออพ่อเหลือประมาณกี่ต้นทุนแรกเนี่ย
สามสิบ
ฮะ
สามสิบ
เหลือสามสิบบ่ที่ว่าเรามารุ่นแรกๆเนี่ย
นั่นแหละ
ตัวตายก็ตายนะครับตัวอยู่แล้วก็รอด
ก็โอเคครับ
โอเคผ่านครับผ่าน ดูดีครับ เออสุดยอดออนซ่อนออนซ่อน คุณนายอีกใบ มาดูคุณคุณพี่ชัยครับผม ทางคุณพี่ชัยทีนี้ ปาด
อืม
<laughs> การดูแลถึง รักษาดูแลประคบประหงมครับผ่านร้อนผ่านหนาวสี่เดือนนะครับต้นนี้ เหลือประมาณสามสิบต้นครับจากทั้งหมดห้าสิบต้น เดี๋ยวเราก็จะจัดจัดรุ่นใหม่มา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 แทนตัวที่มันตายให้นะครับ
ต้นใหญ่มัน ว่าบ่ไหวดอก
ประมาณร้อยต้น
สุดยอด
แต่ว่ามันมี
ที่นี่ไม่ใช่มีเฉพาะกระท่อมนะครับ
ครับ
มีกล้วยเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับมีกล้วยมีฝรั่ง
กล้วยมีฝรั่งมีอะไรบ้างครับ
มีกล้วยมีฝรั่งมีมะขามเทศพันธุ์จาก อันนี้นน
ขามเทศก็มีป่ะ
ครับนี่ไงขามเทศ
อ่า
ผมสั่งมาจากเพชรนนไทยจังหวัดกำแพงเพชร
โอ้ <laughs> พันเพชรดอนไทยป่ะนี่ป่ะ
อินทผลัมนี่แหละ
นี่ว่ามะขามเทศป่ะ
ครับมะขามเทศเพชรนนไทย
พูดน้ำเกินเลย
เพชรดอนไทย
ครับ
ฝั่งนู้นก็จะเป็นอินทผลัมเนาะ
ครับอินทผลัม
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็จะเป็นโคกหนองนาขนองแต่
โคกน้องนา
แต่ย่ามนาแรงมาก
แต่วันนี้ผมไม่ไปครับเพราะว่ามันต้องเดินทางนาข้าวอยู่ฝั่งนู้นครับ
น้าก็บ่อึดน้ำ
นี่บางง้อที่มันกินมันกินต้นกล้วยไอ้ต้นต้นกระท่อม
โอ้นี่ยังเหลืออยู่นี่
โอ้ นี่ขนาดเหลือจากการโดนโดนวัวเข้ามาลุมแล้วนะครับเนี่ย
เหลืออยู่หนึ่งสอง สามสี่ห้าต้นมีห้าต้นที่เอามาชุดเอามา
มา
โอ้ นี่บ่ที่มันงัวล่อไปเนี่ย
นี่แหละวันนี้ชุดมาที่หลัง
<laughs> โอ้แต่เขาแตกขึ้นมาเนาะ
ห้าต้นที่เหลือน่ะ
เขายังแตกต่อขึ้นมาอยู่
อันนี้อันนี้แล้วจะต่อกระทุ่ม
นั่นแหละนี่
อันนี้หัวกิน
<laughs> ระวังนิดหนึ่งนะครับเกษตรกรท่านไหนที่ปลูกระวังวัว วัวแพะแบ้ครับห้ามปล่อยเข้ามาเด็ดขาดครับ
ดูใบตัวนี้ต้อง
ไหนล่ะ โอ้ต้นนี้เนาะ ดูต้นนี้นะ
แตกสามพอดี
ฮะ ต้องตัดปลายมันเนาะเพราะว่าเราคือถ้า
ประมาณชั้นที่เจ็ดเมื่อกี้
ถ้า
ครับ
แต่งกิ่งเพราะว่าให้เขาเขาจะได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ออกมาอีกสองสองฝั่ง เออวิธีการแต่งแต่งกิ่ง
แตกสาม
ครับ ตัดเพราะถ้าปลายมันขึ้นมาตัดออกเนาะตัดออกตายปลายที่ห้าบ่หรือปลายที่เจ็ด
ไปถ้าแม่จริงก็ใส่ปลายที่สาม
ปลายที่สามบ่
หนึ่งสาม
ปลายที่สาม
เออ
อันนี้ได้ได้หนึ่งแล้วอีกสอง แตกอีกก็จะออกข้าง
อ๋อ อืมอืม คุณแม่นว่าคุณ ต้นนึงก็แม่นไปไปอีกไป ไปท่านผู้ชมครับไปดูอีกโอ้ อันนี้เป็นเกษตรเกษตรเกษตรกรต้นแบบของจังหวัดสุรินทร์เลยนะครับ คุณพ่อทองพ่อทองทองมานรถ อันนี้อย่างนี้ทองหลางที่นี่ มีทศทองหลางนะครับ
เอ้าเหลือต้นเดียวทางเขา
เออทองหลางทองหลาง
กำลังขึ้นเนี่ยแค่ประมาณพอถึงเมตรเลย
ทีมงานคุณพิชัยนะครับที่มาสนับสนุนคุณคุณหนึ่งทองกนกนะครับ
หายซุ่มไม่เกี่ยวอย่าง
สุดยอดเลยมัน
เสียหายของต้น
เป็นพุ่มสวยเลย มีอีกปะ กับเมล็ดพันธุ์นะ เออ ได้จะได้
แรงดีนะ
ถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์มันก็ไวนะ
ฮะ
มันจะแข็งแรงดีนะ
แข็งแรงบ่
แต่มันก็แปลกตรงที่ว่าหนึ่ง หกห้าของสารนี่มันได้จริง
ใบมันใบมันจะแข็งเป๊ก
ลงเงี้ย
โดยการปลูก
เลย
ของน้องชายหมอจินเนี่ย
ปลูก ปลูกกระท่อมนี่ถ้าเกิดจากปลูกจากจากอ่าต้นต้นต้นเมล็ดนี่ประมาณสามปีครับจะเก็บผลผลิตได้แต่ถ้าปลูกจากต้น
จินเนี่ยสองเดือนมันเก็บขายอ่ะ
ต้น ต้นอ่าจากตอกระทุ่มเราสามารถเก็บขายได้ ตลอดเลยนะครับไม่จำเป็นต้องถึงสองปี
เก็บปล่อยคลิป ปล่อยคลิป
สี่สามสี่เดือนแล้วก็สามารถเก็บเก็บขายผลผลิตได้ครับ
นี่แหละปล่อยขายข้างนอก ตอนนี้มันร้อยยี่สิบต้น
ไม่ว่าจะเป็นตอนกิ่งหรือไอเสียบเสียบยอดนะครับ ถ้าเสียบยอดมันก็จะไวนิดนึง แต่ถ้าปลูกปลูกจากเมล็ดนี่ประมาณสามปีครับถึงจะมีมียาตัวสารตัวยาไมไมตราใจนินนะครับผม อ่าตัวนี้ เอ้าต้นนั้นที่เอาวัวกินบ่ วัวกินครับเหลือแค่นี้
แตกใหม่
<laughs> เอาแตกใหม่แล้วครับผมโอ้
ต่อไปก็จะสวยต่อไปจะเดินหน้าเดินหน้า
ย แตกใหม่นะครับ อันนี้วัววัวครับ ปาดใบมันเนี่ย พูดได้ <laughs> ใบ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 ใหญ่มากเลย นั่นก็แม่นบ่ นี่ก็ใช่ครับ
ในบในบนนะ
แม่นบ่ ใช่
ตัวเมีย
ตัวเมีย
อืมแม่นแม่นแม่น
ว่าควรจะมา ออกพรรษานี่
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ
ต่อ
นี่คือต้นตอนะครับต้นตอกระทุ่ม
แต่คะแนนออกมากเลย
ต้นตอกระทุ่ม อ่ากระทุ่มทางอีสานก็เรียกว่าต้นทม
คันมันว่าว่าบ่ได้ไป
ต้นนี้จะทนแล้งทนน้ำเอ้ยทนทนทนร้อนทนฝนทนทนน้ำได้ครับ
เอ๊ะเลยเนาะขนาดมันอยู่ข้างข้าง
ครับ เราเสียบ กระท่อมก้านแดง บนตอกระทุ่มเป็นตัวผู้เนาะ
ตัวผู้อันนี้ตัวผู้ไอ้แมงดาแมงดามันจะมีหางแมงดาตัวเมีย
ใหญ่ใหญ่ซ้ำซ้ำซ้ำเงา
อ่า อันนี้เป็นตัวผู้ครับ
แสดงว่าเงานี่เป็นเงาที่มีรากเลยไง
ก้านแดงตัวผู้นะครับ
มันบ่ได้ช้ำไหม สังเกตดูว่าเงาใดมีรากนี่มันมันจะแทงเร็ว
แมน
เอาสำหรับคลิปนี้
ถ้าถ้า ถ้าเงาใดที่
ต้อง
ตัวมาเสียบนี่เขารากมันบ่ค่อยช้ำนี่มัน
ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดตามกดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องนี้หนึ่งนะครับ
เดินมันเดินหาอาหารมา
ช่องโชคดี YouTube Thailand ไม่ว่าจะเป็น
ได้ ยิ่งคน
ตลาด
<coughs> คนโมโหว่าให้อาหารทางใบเร็ว
ตลาดวัวตลาดควายและก็เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ
ครั้ง
ตามรอยของพระเจ้าแผ่นดินคุณพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับ
มาใส่
คุณพ่อปิดคลิปไปหน่อยแล้ว
ยังมันหน่อย
ครับ ผมลุงทองมาเนาะอยู่บ้านหนองคูน้อยศรีขอรภูมิครับ
ครับ
วันนี้ก็คุณพี่ชัยก็คุณต้อมเขาได้มาดูสวนได้มาถ่ายวิดีโอครับวันนี้ผมก็ดีใจภูมิใจนะครับวันนี้ผมทำมาได้แค่นี้ก็โอเคสุดยอดแล้วครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับ
ติดต่อชมสวนได้ที่ที่เบอร์ไหนคุณพ่อ
ศูนย์เก้าสามสามสองสามหกแปดแปดหนึ่งครับ
ครับผม
มาได้เลยครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
มาได้เลยนะครับผม คุณพ่อเป็นเกษตรกรตัวอย่างเป็นเกษตร
ครับ
ตัวอย่างของจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เป็น ครับเป็นเป็นเกษตรของอำเภอเลยครับผม
ปราด ครับผม
ครับเป็นศูนย์เรียนรู้
ศูนย์เรียนรู้การเรียนรู้
เกษตรทฤษฎีของใหม่พอเพียงนะครับ
เกษตรทฤษฎีใหม่ของ ครับผมขอบคุณมากครับคุณพ่อครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับครับ
แปลงนี้ไม่ใช่จะมีเฉพาะ กระท่อมนะครับ มี ปลูกต้นต้นนี้แล้วครับ ต้นพืชสมุนไพรนะครับ
ถ่ายก็ได้
พืชสมุนไพรนะครับ ข้าวอินทรีย์นะครับที่ใส่ปุ๋ยเพชรทองคิงนะครับ สังเกตง่ายถ้าแปลงไหนมีพืชอินทรีย์นี่เขาจะมีพวก ต้นสโหน เขาจะไม่อ่า เขาจะไม่ ไม่กำจัดหญ้าครับผมง่าย เขาจะไม่ฉีดยายาฆ่าหญ้าเขาจะใช้ในการถอน ครับเคี้ยวเลยครับ ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์เคปุ๋ยอินทรีย์ของเพชรทองคิงนะครับ ใบชู ตั้งนะครับ เขียวตองอ่อนเขาเรียกเขียวตองอ่อน นะครับต้น ยู เอฟ สิบแปด เนาะพ่อเนาะ เออกำลังออกออกออกลูกนะครับเป็นโกโก้นะครับที่ปลูกอยู่ในสวนต้นมะนาว
ของลุงทองมาครับ
เออ ของลุงทองมานะครับสวนลุงทองมา ตอนนี้กำลังออกลูกครับ เด็ดออกเด้อมันลายหัวอะไรบางเทื่อนี่
ครับเดี๋ยวออกเดี๋ยวมันก็ติดเดี๋ยวมันก็ติด
เป็นโกโก้ที่อยู่ในสวนต้นต้นมะนาว ปลายยางครับไปเบิ่งต้นมะนาวทางนั้นนะครับ มะนาวหน่วยเท่าไหร่จะบาทตอนนี้
หน่วยละห้าสิบตังค์
โอ้เรามะนาวถูกครับตอนนี้หน่วยละห้าสิบตังค์มาตั้ง <laughs> สวนปลาครับสวนปลาอันนี้อะไรเนี่ยกระชาย
กระชายครับผมกระชายครับ
ชายดำปะ
กระชายดำ
ชายดำ นี่ก็ต้นหนึ่ง
ตัวนี้ก็กำลังออก
กำลังออกหน่วยปะ โอ้กำลังออกใบออกออกออกดอกเนาะออกดอก โอ้นะนี่หน่วยหนึ่ง
ต้นที่หน่วยใหญ่
ดูมะนาวครับมะนาวท่านผู้ชม มะนาวครับเต็มต้นเลยครับแต่ลูกไม่ได้ราคาครับลูกละ
ลูกละบาท
ลูกละบาทละบาทนี่คือต้องต้องต้องมารับเองนะครับ นี่แหละครับ ทางเดินเข้าสวน เดี๋ยวผมหาทางออกก่อนครับ มะนาวเต็มแล้วครับ เป็นมะนาวแป้นนะครับแป้นพิจิตรครับ มะนาวแป้นพิจิตร ใครสนใจก็ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อเข้ามาได้นะครับลุงทองมาครับสวนที่จังหวัดสุรินทร์ครับ มารับที่สวนลูกระบาดนะครับ ลูกใหญ่นู่นเท่าไข่เท่าไข่ไข่ไก่เลยครับ นู่นกำลังเก็บมะนาวครับ คุณพ่อ เจ้าของสวน ดูครับมะนาวลูก